ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายและพระโยคาวจรทั้งหลายวันนี้มาต่อกันเรื่องกักสินสิบเป็นอันว่าการปฏิบัติในกนสินสิบพูดกันมาโดยโย่อ จะทำกสิณกองใดกองหนึ่งก็ตามให้ถือมาตรฐานที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนกับพระลูกชายในช่างทองเป็นสำคัญอารมณ์ของกสิณน,นั่นชาญที่หนึ่งยังรู้คำภาวนาในลักษณะของกสิณกองนั้นนักไเห็นภาพของกสิณโดยทางใจมีการมีเป็นประกายแพรว สามารถจะมาคับให้ภาพกระสินนั้นเล็กก็ได้ใหญ่ก็ได้สูงก็ได้ต่ำก็ได้อยู่ข้างซ้ายก็ได้อยู่ข้างขวาก็ได้ไปอยู่ข้างหลังก็ได้ให้คล่องตามนั้นแต่ฝึกกระสินกองไหนให้คล่องจริงๆในกองนั้นอย่ารีบอย่าร้อนให้มันได้จริงๆทำเหมือนกับที่แนะนำในการตักน้ำด้วยกระป๋องน้ำมานนั้นจริงจะมีผล พอสมาธิจิตเข้าถึงฌานที่สองภาพกระสินจะสายจัดคำภาวนาจะหายไปจิตใจจะมีการตั้งมั่นมากขึ้นจับภาพกระสินทรงตัวได้ดีกว่ามีจิตสงบสงบดีกว่ามีความเอ,อิบอิ่มในใจพอถึงภาพที่สามภาพความอิ่มในใจหายไปมีจิตใจตั้งอารมณ์เครียดตึงเป่งทรงตัวเป็นสมาธิมากขึ้น ร่างกายรู้สึกว่าเหมือนสภาวะอย่างใดอย่างหนึ่งมันมามัดเขาไว้ให้มีการทรงตัวเหมือนกับหลักที่ปักแน่นๆหูได้ยินเสียงภายนอกน้อยๆใจทรงอารมณ์เฉพาะจิตจับในภาพกรสินไม่คลายตัวนานแสนานานจะทรงยินได้แบบสบาย พอจิตเข้าเดินทานสี่ปรากฏทัพโดยเฉพาะอย่างยิ่งฌานที่สามหูจะได้ยินเสียงภายนอกแวแวๆไม่ได้เสียงดังก็แบวนิดเดียวจิตจะไม่โยกโคลงจิตจะไม่หวั่นไหวไม่สอดสายไปสู่นอารมณ์ใดๆทั้งหมดจิตจะทรงตัวมั่น <S <S พอถึงฌานที่สี่จิตจะวางอารมณ์ตัดภาระภายนอกทั้งหมดเป็นน้นว่าตอนนี้จิตกับกายแยกกัน เห็นภาพกระสินมีสภาพแจ่มใสแต่ว่าประสาททั้งหมดของร่างกายจะกระทบกระทั่งอะไรใจไม่ยอมรับรู้เป็นอนัวจิตกับกายแยกกันเด็กขาดทรงอารมณ์เป็นอุมเบกขารมณ์กับเอกขาตารมเอกขาตารมคือเมรมจับภาพกระสินเป็นรมเดียวนิ่งอารมณ์สว่างสวัย มีกำลังใจงโผงเบ้าเท้าส่งเฉยไม่รู้หนาวไม่รู้ร้อนไม่รู้ปวดไม่รู้เมื่อยยุงจยกินลิ้นยะกัดไม่รู้หมดอย่างนี้เป็นอาการของชานสีเมื่อทำกระสินกองใดกองหนึ่งได้ถึงชานสีแล้วต้องทรงกระสิงก,สกองนั้นให้ชํำให้คล่อง นึกจะเข้าชั้นสี่เมื่อไรก็เข้าได้เข้าชั้นสามชั้นสองชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามชั้นสี่ให้เข้าให้มันคล่องตามจังหวะตามลำดับชั้นเสแล้วถอยไปถอยมาถอยมาถอยไปหรือนึกว่าเข้าชั้นหนึ่งแล้วอยากจะเข้าชั้นสี่ถอนใจชั้นหนึ่งไปเข้าชั้นสี่ถอนใจชั้นสี่มาเข้าชั้นสองถอนใจชั้นสองไปเข้าชั้นสามทำอย่างนี้ก็ได้ให้มันคล่องสลับกันไปสลับกันมา ตอนนี้ฟังแล้วรู้สึกเหนื่อยไหมเหนื่อยแน่สำหรับคนที่ไม่เอาจริงแต่คนที่ท่านมีอิทธิบาทสี่ท่านไม่เหนื่อยท่านสนุกข้าวชันตามลำดับเข้าวกับสินตามลำดับชันหนึ่งสองสามสี่ข้าวชันถอยจากสี่สามสองหนึ่งข้าวชันสลับชันหนึ่งแล้วก็สามสามแล้วก็สองสองแล้วก็สี่ เล่นอย่างนี้ให้เป็นปกติทั้งนั่งอยู่ทั้งยืนอยู่ทั้งเดินอยู่ทั้งนอนอยู่นอนนอนหลับหลับ,ลบ,ลบตกใจตื่นขึ้นมาละลรจับชั้นสี่ชั้นสามชั้นสองชั้นหนึ่งได้ทันทีตามที่ต้องการเดินไปเดินมามันแสนจะเหนื่อยไม่งวิ่งก็ได้ไม่ว่าจะเดินวิ่งเล่นเสันก็ยังได้ยญ่คนเห็นนะถ้าคนเห็นเขาจะหาว่าบ้า ก็ยังหาว่าเราเป็นคนบ้าทําอะไรให้มันเหนื่อยเหนื่อยเนื่อยเนืยมาปั๊บจิตว่าฉันจะเข้าฌานสีละมันเข้าได้ทันทีจะไม่ยอมเสียเวลาแม้แต่หนึ่งวินาทีเดียวอย่างนี้เรียกว่ามีความชํานาญในการเข้าฌานตามภาษาบาลีท่านเรียกว่านวสีไอ้นวสีนวเสืออย่าไปพูดกันเลย ภาษาที่จาบ้านไม่รู้เรื่องไม่ต้องพูดกันเนื่องมีความชนนานมีการคล่องในการเข้าฌานในเมื่อการคล่องในค่าการเข้าฌานเะสินกองใดกองหนึ่งคล่องดีแล้วเอาให้คล่องเล่นให้ช้ำเล่นหลายๆวันถ้าครึ่งเดือนนื้อหนึ่งเดือนก็ยิ่งดีตัวคล่องนี่ให้มันคล้องจริงๆทุกท่าทุกอริยาบทตื่นนอนใหม่ๆคว้าจับตั้งใจไว้จะเข้าเกษินอะไร เข้าชันอะไรได้ทันทีนี่มาคล่องแบบนี้แล้วก็หันจิตไปจับกระสิงกองอื่นก็เหมือนกันไม่มีอะไรเป็นแต่เพียงเปลี่ยนรูปเท่านั้นเปลี่ยนคำภาวนานิดหนึ่งอยางแย่ครุกขลักจริงๆก็อยู่ในเกณฑ์สามวันแล้วก็ทรงชันได้คล่องเหมือนกันนี่เป็นอันว่าเสียเวลาจริงๆกระสิงกองแรกกองเดียว ถ้าช่างมีความชำนาญพอกสิซนทั้งหลายเหล่านั้นก็จะเอาละกอละสามละสามสามเก้ายี่สิบเจ็ดเป็นอันว่าอีกยี่สิบเจ็ดวันเราก็ได้ครบสิบกองหลังจากกองแรกเราได้แล้วลองกองแรกจะเสียเวล,ลาเป็นเดือนก็เชิญเสียไปเมื่อมได้กสิซีนทั้งสิบกองแล้วเข้าชานยึงคลองเฉพาะกระสินตอนนี้ก็หัดมาเข้าชาน ชาญที่หนึ่งของปฐวีกสินชานที่สี่ของอากาศกสินชานที่สองของวายโยกสินชานที่สามของเตโชกสินเข้าชาญตามลําดับชาญตามลำดับกสินแล้วเข้าชาญสลับชาญสลับกสินเล่นให้คล่องนึกขึ้มาว่าอะไรได้อย่างนั้นทันทีถ้าทําได้อย่างนี้ก็ชืีอว่าการฝึกกสินจบจบเริ่มการฝึกกสิน การทรงอภิญญาสมาบัติได้ผลแล้วนี่การทรงอภิญญาสมาบัติได้ผลยังไงจะแนะนําจะพะูดกสิศสักกองใดกองหนึ่งสมมติว่าเล่นเตะเ,เล่นปฐวีกสินถ้าพูดถึงปฐวีกสินีลน่าจะเป็นนึกถึงเรื่องในเรื่องหลวงพ่อปานเขาหนะ่ะจะเป็นนั่งหัวเราะแล้วก็จมน้ําตายไปตามๆกัน บาตวีกสินมีคุณค่าในการทำของให้ของอ่อนให้แข็งก็น้ำใสแก้วเขาอย่างอื่นก็ทำเหมือนกันอาจจะแนะนำไม่หมดทุกกองในการทำให้คล่องมันเป็นเรื่องของท่านอาน้ำใสแก้วเขาตั้งจิตอยู่ในอุปจารสมาธิคอยฐานน้ำในแก้วนี้จงแข็ง แล้วก็ทําจิตเข้าถึงชานสี่ให้จิตทรงตัวถอยหลังมาถึงอุปจารสมาธิอธิษฐานใหม่ว่าน้ำนี้จงแข็งอน้ำมือจิ้มลงไปในน้ำไม่แข็งแลไม่แข็งถ้ายังไม่แข็งก็ใช้ไม่ได้อธิษฐานกันใหม่ทํากันแบบนี้จงคล่องถ้าไม่แข็งแล้วก็ทําให้มันแข็งให้มันชินต่อไปนึกปั๊บวัานน้ํานี้จงแข็งแข็งทันทียังนี้ใช้ได้ให้คล่องตัวแบบนี้ นี่ส่วนกสิงกองอื่นก็เหมือนกันทําแบบนี้ให้มันชินให้มันคล่องนี่เราจะใช้พิญญาสมาบัติอยากจะดําดินก็ได้อยากจะเดินน้ําก็ได้อยากจะเหาะก็ได้อยากจะดิฐานให้ไฟลุกขึ้นหม่โชนที่ไหนก็ได้ทําที่มืดให้เป็นแสงสว่างก็ได้ทําที่แสนสว่างให้เป็นที่มืดก็ได้จะเดินนิรมิตอะไรก็ได้หูก็เป็นทิพย์ตาก็เป็นทิพ เพเหืนเดินอากาศก็ได้ได้ทุกอย่างตามที่เราต้องการแต่ว่าอย่าไปเล่นอย่าไปเล่นแบบประเภทที่เป็นเรื่องคนชาวโลกเคานะถ้าไม่คนนี้รักกันถ้าไม่คนนี้แตกกันอย่างนี้ไม่เกาสิงเป็เของพระพุทธเจ้าแล้วเป็นกนสิงเขงยาย้ามา่าญมได้แล้วก็ต้องโนนไปอยู่ในอเวจีมหานรก ใช้เต่สิ่งที่เป็นคุณนี่เมาพูดกันถึงการเจริญกับสิงเข้าฌานสี่จึงคล่องแบบนี้แล้วเราก็สามารถจะทรงอภิญญาสมาบัติได้แบบไม่ยากนึกอะไรก็ได้มันนึกพับเดียวมันเป็นได้ทันทีอย่างนี้อย่างที่พระโมคคัลลาแางคิดว่าจะไปสวรรค์ท่านบอกประมาณลัดนิ้วมือเดียวอาตมาวาชาไป อการลัดมือนี่มันต้องตั้งท่านี่ถ้าเราเล่นกันสินได้พิญญาสมาบัติแบบนี้มีหูทิพตาทิพถอยกายถอ,ยยถอยจิตไปได้ไปเที่ยวที่ไหนก็ได้ทำอะไรก็ได้ตามความประสงค์นี่มาเถอถามเรื่องความมุ่งหมายว่าก็ฝึกว่าทำไมเขาฝึกกันเอาไว้เป็นคู่มือในความเป็นพระอรหันต์ กำลังใจเมื่อเข้มแข็งอย่างนี้แล้วก็ไม่ต้องพูดถึงนิวรณ์นั่นก็ไม่ต้องพูดถึงจริตเพราะว่ามันชนะหมดแล้วถ้าไม่ชนะนิวรณ์ไม่ชนะจริตก็ทรงฌานสมาบัติเป็นอภิญญาสมาบัติไม่ได้แต่เวียนยังอยู่ในฐานะอภิญญาสมาบัติฝ่ายโลกีเดี๋ยวมันก็เสื่อม ถ้าพระหนุ่มเอ็นสาวน้อยน้อยกลอยใจหน้าตาละมุนละไมผิวสวยเสียงเพราะลีลาดีดีไม่ดีกระสินก็พังในเมื่อเราทำให้ปัญญาสมาบัติในขนาดนี้เราก็ต้องคุมไว้ไม่สลายตัวเวลาคุมไม่สลายตัวจะยังไงก็เข้าถึงฌานสี่กระสิกนกองไดกองหนึ่ง <c oughs> แล้วแล้วก็มาคุมอารมณ์เพื่อความเป็นประสูนาบันเลยไม่มีอะไรยากให้รู้จักการเกิดการแก่การเจ็บการตายก็เอาก็สินอิญญาในประฏิสูจน์ได้ทุกชาติทุกภพถอยหลังใช่ก็ตนไปกี่แสนใช่ก็ได้ก้าวหน้าไปก็ได้ของใครก็ได้ เมื่อได้ขนาดนี้แล้วคําสงสัยคําว่าสงสัยในคําสั่งและคําสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่มีดูตัวอย่างที่คนละเมิดสินไปดูมันเองในเมืองนรกไปถามสัตว์นรกแต่ละพวกจะทราบชัดว่าเขาละเมิดสินข้อไหนจึงลงนรกมีทุกขเวทนาแบบนี้ไปถามเทวดาถามพรหมที่ท่านทรงศินบริสุทธิ์ท่านก็บอกให้ เราเห็นโทษของการละเมิดศีลเห็นคุณของการท่งศีลเราก็มาส่งศีลให้บริสุทธิ์นี่เราจะเป็นประสดาบันแลว้วก็การที่จะถ้าจะถามกันไปทีว่าไอ้การทรงศีลบริสุทธิ์นี่ต้องฝึกใหม่ไหมมันก็ไม่มีอะไรนี่เพราะว่าชาญโลกีถ้าศีลบกพร่องมาไหลชาญมันก็พังมานั้นศีลดีมาไหลชาญก็โโร นี่มาทรงศีลบริสุทธิ์คุมศีลให้ดีศีลมันเคยคุมอยู่แล้วก็คุมอยู่แบบสบายๆเพราะว่าเรามีเรามีที่บาทสีครบถ้วนมีกําลังใจครบถ้วนเป็นของไม่อยากแต่ความจริงๆแล้วท่านที่ได้พิญญาสมาบัติเขาไม่มามมดน,นั่งเล่นพระสดาสีทาค่ากันหรอก พอะไรเพราะกำลังอ่อนไปยาันดับต่ำที่สุดก็จับอนาคามีเลยทุกอย่างก็มีครบอยู่แล้วเหลืออย่างเดียวพิจารณาว่าเออร่างกายของเรานี่มันเป็นเราเป็นของเราเป,เปล่านี่มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราร่างกายคนนี้มันดีแล้วมันเลวมองปั๊บเดียวเห็นไส้ตับไตไส้ปอดหมดในร่างกายไม่มีอะไรเหลือ อย,อย่าอย่ดูจิตใจของคนที่เราอยากจะรักให้จิตใจของคนที่เราอยากจะรักมันก็เต็มไปด้วยความเลวเต็มไปด้วยความลบโมโตสันหาจุดจบถึงก็ความปรารถนาไม่ได้เป็นอันว่าไม่มีอะไรดีไม่มีอะไรคนตัดความรักได้สิได้แบบง่ายๆ เรื่องความโกรธความยำบัดแล้วก็ห้ำหั่นห้าห้ามห้ำหั่นเสร็จแล้วด้วยกําลังของฌานมันไม่มีแรงยันดิ่งก็ตัดเส้นเลยทีเดียวว่าไอ้การโกรธการยำบัดเพราะอาศัยตัวเองเป็นสําคัญร่างกายเป็นสําคัญเราโกรธคนนะเราโกรธกายเราถือตัวเราก็ถือกายแล้วไม่ได้ถือใจไอ้กายที่เราคิดจะฆ่ายังไงยังไงมันก็ตาย ส่วนนายงมันคือใจที่เราไม่คิดจะฆ่าถ้าแยกว่าฆ่าใจของบุคคลอื่นก็เป็นการควรจย่าฆ่าใจของเราที่มันครบความชั่วฆ่าอารมณ์ความชั่วในใจของเราให้สิ้นไปอย่าไปสนใจกับวาทะของบุคคลอื่นที่พูดเสียดแทงไม่อย่าไปสนใจกอาการเขาบุคคลอื่นที่เสียดแทงใจเราเพราะอะไรเนี่ยเขาไม่ดด่าใจเขาด่าดกายกายของเราประเดี๋ยวมันก็พัง จเราไม่รับรู้กายมันถูกได้ก็ช่างมันเป็นว่าเราขอตัดสภาวะความรักในเพกค,ความโกรธความกระทบกระทั่งจิตที่ไม่ถูกใจเส้หมดเพราะสิ่งท่านหลายเหล่านี้ปรากฏว่ามันมีผลเป็นทุกข์ถ้าเราสงสัยก็ถอดอธิษฐานในกายก็ได้ไม่ถอยก็ได้ไปมาเลยทั้งตัวก็ได้ไปถามพระท่านดู พระท่านอยู่ที่ไหนเราไปหาได้ยังไงก็ให้มันได้พิญญาหกซะก่อนท่านได้พิญญาที่ก่อนค่อยพูดกันท่านได้พิญญาแล้วถ้ายังไปไม่ได้ก็มาคุยกันใหม่ว่าทําไมถึงไปไม่ได้ท่านได้พิญญาแล้วไปไม่ได้แล้วก็โกหกกันแน่จับโกหกกันแน่แล้วถามว่าจะไปหาพระที่ไหนที่ไปมีอยู่ เราศึกษาตรงเฉพาะพระก็แล้วกันพระสอนมายังไงปฏิบัติแบบนั้นเราไม่ต้องเรียนเพื่อความเป็นประสดาไม่ต้องเรียนเพื่อความเป็นสกิทาคาไม่ต้องเรียนเพื่ออนาคาเขาเรียนเฉพาะพ,พออาระอรหันต์กันเลยเพราะว่ากําลังของท่านที่ได้ปัญญาถ้าจะไปเทียบกับสุขวิปัสสิโกมันไกลกันลิบลับไกลแบบเทียบกันไม่ได้ กําลังสูงกว่ากันมากเทียบกาลังกันคล้ายๆกําลังหมูกําลังช้างสุขาวิปัสสโกกําลังเหมือนกําลังหมูชละพิญโยก็มีกําลังเหมือนกําลังช้างในเมื่อมีกําลังเหมือนช้างแต่พาหนะของสินภาระอันใดที่หมูแบกได้ช้างแบกไม่ได้ไม่มี เป็นอวสิ่งที่หมูแบกไปได้โดยคล่องชั้นใดช้างหยิบเขาแล้วมันก็ไม่รู้สึกหนักก็ไปได้คล่องกว่าหมูข้อน,นี้มีประมาชั้นใดการตัดการมาชันทะกก็ดีการตัดปฏิฆะก็ดีความเมาในรูปใบชายก็ดีความเมาในรูปใบชายก็ดีการเมาในมานะการถือตัวถือตนก็ดี สามารถจะแก้โดยยานหรือฌานที่ได้มา <c oughs> น่ารมพุ่งส้ายก็ดีด้วยความโง่ที่ไม่เข้าใจในอริยสัจก็ดีสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มีปัญญาแหลมคมและมีกำลังมากโดยกำลังฌานโดยเฉพาะอย่างยิ่งได้ศึกษากับพระอาจารย์ที่ไม่ใช่มนุษย์มีไหม <c oughs> มีหรือไม่มี อาจารย์ที่ไม่ใช่มนุษย์ถ้าถามท่านท่านอาจจะตอบว่าไม่รู้ถ้าถามตมาตมาก็ตอบว่ามีถ้าถามว่ามีเวลานี้ท่านอยู่ที่ไหนก็ต้องตอบว่าไม่ยอมบอกให้ทราบจะไปบอกกันทำไมที่อยากจะรู้ก็เชิญทำให้ได้แล้นก็ไปให้ถึง ถ้าจะถามว่าคนพูดเคยทำได้เคยไปถึงไหมก็ตอบว่าไม่รู้เหมือนกันนึกไม่ออกเวลาที่พูดนี่นึกไม่ออกเพราะไม่อยากจะนึกจะมาถามกันทำไมเป็นอันว่าที่พูดมานี้ก็ขอพูดให้ฟังว่าพูดตามหลักวิชาเท่านั้นไม่ใช่เอาตัวเข้ามาเทียบจะมาถามว่าได้หรือเปล่าอาตรมาก,ก็ตอบว่าไม่รู้ ถาว่าไม่รู้ตอบได้ยังไงบอกเขาตอบก็พูดมาได้หรือว่าตอบก็ได้บอกตามหลักวิชาตามตำรับตำราที่แต่งเขียนไว้บ้างตามที่ครูบาอาจารย์ท่านหลายท่านแนะนำสั่งสอนบ้างแล้วก็ตามท่านที่อยู่อยู่เดินเดินอยู่ในประเทศไทยเลอแผลบเดียวถึงพุทธคยาเลอแผลบเดียวถึงทัศมาหาร เลยอ,อีกนิดเดียวถึงสุวรรณวิหารเลืหน่อยเดียวไปลางกานี่อย่างนี้ตัวเขามีอยู่เป็นอว่าทันท่านหลายเหล่านี้ท่านได้พิญญาสมาบัติเมื่อท่านได้พิญญาสมาบัติก็ถามท่านท่านบอกไม่ฟังอย่างนี้ก็พูดให้กันฟังแล้วผู้รับฟังจะเชื่อหรือไม่เชื่อถ้าบอกว่าเชื่อทันทีอาตมาก,ก็ขอตำาหน่ การที่บอกว่าเชื่อทันทีแบบนี้องค์สมเด็จพระจินศีถือว่าเป็นอธิมโมกขสัทธาเชื่อโดยการไม่ใช้ปัญญาพิจารณาและไม่ลองปฏิบัติตามคนประเภทนี้ใช่ไม่ได้ <c oughs> ใช่ไม่ได้แล้วก็ไม่อยากจะคบคบกันได้ยังไงพูดให้ฟังเดี๋ยวเดียวก็เชื่อเสร็จแล้ว ดีไม่ดีไปฟังคนอื่นเขาบอกว่าไอ้แบบนี้ใช้ไม่ได้แบบนั้นดีกว่าก็ไปเชื่อเขาอีกแล้วไปคบคนดี้สามว่าไอ้สองแบบที่ฟังมันมันใช้ไม่ได้แบบนี้ดีกว่าก็เชื่อเขาอีกคนประเภทนี้พระไม่คบไม่ครบเพราะอะไรเพราะไม่ใช้ปัญญาเป็นเครื่องพิจารณาตามความเป็นจริงพระต้องการอย่างเดียวคือคนใช้ปัญญาและปฏิบัติตาม ก่อนที่จะปฏิบัติตามใช้ปัญญาพิจารณาเสียก่อนว่าธรรมที่พระพูดมานี่ควรหรือไม่ควรดีหรือไม่ดีจริงหรือไม่จริงสมเหตุสมผลไหมถ้าพิจารณาด้วยปัญญาให้่าสมเหตุสมผลเป็นการเป็นของควรเป็นของดีแล้วก็เชื่ออย่างนี้ใช้ได้ แต่ยังใช้ได้เล็กๆไม่ใช้ได้ใหญ่ถ้าใช้ได้ใหญ่จริงๆนี่เขาต้องปฏิบัติตามด้วยต้องดูตัวอย่างพระสารีบุตรกับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าไม่ครั้งหนึ่งมีพระพุ h, พะพทธเจา้าทรงประทับอยู่มีพระสงค์ไปชุมกันอยู่มากในเวลานั้นองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจา้าทรงแสดงวัฒนมเทศนา ซึ่งเป็นผลตัดความทุกข์ให้เข้าไปหาความสุขเมื่อพระองค์ทรงตรัสจบก,ก็ถามพระสารีบุตรว่าสารีบุตรตะดูก่อนสารีบุตรถ้อยคาเดียตมาพูดมาน,นี้เธอเชื่อไหมพระสารีบุตรได้กล่าวทูลว่าข้าพระพุทธเจ้ายังไม่เชื่อพระพุทธเจ้าข่าตอนนี้บรรดาพระทั้งหลาย พากันมองหน้าพระสารีบุตรรวมความมาเริ่มเกลียดน้ำหน้าพระสารีบุตรทั้งนี้เพราะไรพระหาว่าพระสารีบุตรท่านอนงตนที่องค์สมเด็จพระทศพลทรงยกย่องว่าเป็นอักษาวกเบื้องขวาเป็นผู้มากผู้ตระญานราแดงท่าเบ่งอวดเก่งดีกว่าพระพุทธเจ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้มีเมื่อทรงทราบ <c oughs> ัตบาระน้ำจิตกขมบรรดาพระสงค์ทั้งหลายที่นี้กล่าวว่าเธอทั้งหลายจงจำคำของสาลีบุตรไว้พระองค์สมเด็จไปจอมไตกระตันว่าทำไมจึงไม่เชื่อพระสาลีบุตรทีงได้ตอบว่าข้าพระพุทธเจ้าจะต้องนำาไป,ประพฤติธปฏิบัติก่อนถ้ามีผลจริงตามที่องค์สมเด็จพระจินวรทรงตัดข้าพระพุทธเจา้าเขาจะเชื่อ ถ้าไม่มีผลจริงข้าพเจ้าก็ไม่เชื่อพระพุทธเจ้าค่ะสมเด็จพระบรมศาสดาจึงได้มีพระพุทธดีกาแต่ก,กับ,บรรดาประสงค์ทั้งหลายว่าเธอทั้งหลายจงเอาอย่างสาลีบุตรเมื่อเราพูดอะไรไปแล้วจงอย่าเพิ่งเชื่อใช้ปัญญาพิจารณาเสียก่อนแล้วไปปฏิบัติตามถ้ามีผลจริงตามนั้นแล้วเชื่อนี่แหละบรรดาท่านทั้งหลาย การดีท่านนั้นหลายพอรับฟังแล้วก็เชื่อแต่มาจึงบอกว่าไม่อยากคบอยากจะคบคนประเภทเดียวฟังแล้วใช้ปัญญาคิดคิดอย่างเดียวยังพอลงมือทำด้วยทำอย่างจริงจังทำอย่างคนที่มีอิธิบาตสี่คือมีฉันทะความพอใจมีวิทยะความเพียรมีจิตตะเอาใจสดจดจอโยมีวิบังสาใช้ปัญญาพิจารณาในเวลาปฏิบัติ ทำอย่างนี้องค์สมเด็จพระสงฆ์สวัติทรงชมเชยชั้นใดอาตมาก็ชมท่านกันนั้นสําหรับวันนี้ก็หมดเวลาเสร็จแล้วขอบรรดาพระโยคาวาจรทางไหลาจุมพายกันตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มันใช้ปัญญาพิจารณาประธรรมคำสั่งสองนงอะองค์สมเด็จพระพการวันหรือจะทรงฌานสมาบัติ้วยกำลังจิตของท่านกันได้ตามสมควรกัเวลา และขอความสุขสวัสดิ์ทีพัฒนามงคลสมบูรณ์ผนผล,ผลจงมีแดมันดาพุทธาทรรมประโยคคาวาจรทุกคนโดยทุนนาสวัสดี